รถไฟบรรทุกสินค้าที่สามารถบรรทุกเกิน 30,000 ตัน ซึ่งหนักที่สุดในจีน เสร็จสิ้นการทดสอบวิ่งบนทางรถไฟซั่วโจว-หวงฮว๋า รถไฟบรรทุกสินค้าขบวนนี้ใช้หัวรถจักรไฟฟ้า 4 หัว มีตู้โดยสาร 324 ตู้ ความยาวรวม 4,088 เมตร และน้ำหนักบรรทุกรวม 32,400 ตัน สร้างสถิติใหม่ทั้งขบวนรถไฟที่ยาวที่สุด และความสามารถในการรับน้ำหนักที่มากที่สุดในจีน เส้นทางรถไฟซั่วโจว-หวงฮว๋า เชื่อมฐานถ่านหินของมณฑลซานซีและท่าเรือหวงฮว๋า มณฑลเหอเป่ย เป็นช่องทางการขนส่งถ่านหินที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของจีน รถไฟทดสอบวิ่งจากเมืองชางโจวในเหอเป่ยไปยังท่าเรือหวงฮว๋าใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมง
我国多项全自主研发的先进的重载组 合列车操控技术，全过程安全高效，每天开行一列3万吨重载组合列车，较2万吨列车相比，一列可增加铁路运量315 万吨。
ผู้จัดการรถไฟซั่วโจว-หวงฮว๋า China Energy กล่าวว่า มีการพัฒนาเทคโนโลยีการควบคุมรถไฟระยะไกลที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสำหรับรถไฟสายนี้ ซึ่งถ้ารถไฟบรรทุกได้ 30,000 ตันต่อวัน จะทำให้มีปริมาณการขนส่งทางรถไฟเพิ่มขึ้น 3.15 ล้านตันต่อปี การรถไฟซั่วโจว-หวงฮว๋า มีรถไฟที่บรรทุกน้ำหนัก 20,000 ตัน ให้บริการมานานหลายปี รวมการขนส่งทางรถไฟกว่า 100,000 เที่ยว บรรทุกถ่านหินมากกว่า 1.1 พันล้านตัน การเปิดตัวรถไฟบรรทุกน้ำหนัก 30,000 ตัน จึงช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งถ่านหินของจีน